เพื่อนเพื่อนพี่ๆสวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เทศกาลกินเจ อี พี สอง ของ จังหวัดชลบุรีนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้วยกันเลยนะครับผมไปเลยครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะตามสบายค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวเจค่ะ
อ๋อเรื่องก๋วยเตี๋ยวเจ
ค่ะ อร่อยนะคะ
ห่อเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทค่ะค่ะ
อ๋อครับผม ขออนุญาตถ่ายแม่ค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผม ขนมถ้วย ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้เต้าหู้ค่ะ
อ๋อ ครับผม ทอดใหม่ๆเลยนะครับ
ไม่ใช้เท้าค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เลี้ยงกินหรือเปล่าลูกมะนาวไหมเอาปะ
ขอขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ค่ะเอาเลยจ้ะตามสบาย
นี่ราดหน้าเจเหรอฮะ
ร้านหน้าเจค่ะยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเส้นใหญ่เส้นหมี่มีกรอบ สามชุด ค่ะเส้นอะไรคะ เบียร์เอาเส้นอะไรลูก เส้นใหญ่เนาะเส้นใหญ่ค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนเพื่อนพี่ๆเข้าไปที่โรงเจใหญ่เลยครับ ข้างในนะครับผม ตอนนี้เราดูรอบๆนอกไปก่อนนะครับผม เทศกาลกินเจของเมืองชลค่อนข้างคึกคักมากครับผม นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รอบนอก แล้วแล้วตามเข้าไปด้านในเลยครับผม เข้าไปเลยครับ
ยืนหน้า
ร้านนี้ขายอะไรบ้างครับ
ก๋วยจั๊บหมี่ซีอิ๊วค่ะ
อ๋อ สามารถเป็นอาหารเจหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแถวนี้ก็เจหมดค่ะ
อ๋อ ครับผม ครับผม อันนี้ ครับ อันนี้เป็นหมี่ผัดนะครับ
เจเออ ไม่ได้ผัด
ห่อเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผัดก่อนผัดค่ะ
มีผัดเจห่อเท่าไหร่
สี่สิบค่ะ
ห่อละสี่สิบค่ะ
อ๋อ ครับผม ขออนุญาตดูหน่อย
ใส่ถั่วได้ไหมคะ
ได้อะเอาเอาให้พี่แล้ว
อันนี้แบบไม่ใส่ผักค่ะ
ขอบคุณครับ อ๋อครับผมครับผมครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ ขออนุญาตถ่ายนะฮะ ขออนุญาตถ่ายครับผม มีอะไรบ้างครับ อ๋อ
ปอเปี๊ยะมีเต้าหู้
ครับ
แล้วก็ แคปเส้น ขนมอะไรนะน้ำพริก มันม่วง น้ำพริกอะไรนะน้ำพริกเผา
ครับ ส่วนมากเป็นอาหารเจหมดเลยใช่ไหมครับ
เจหมดแล้วอันนี้ไส้กรอก
อ๋อ ครับผมครับ ไส้กรอกก็เจนะครับทุกอย่างเป็นอาหารเจหมดครับ
อันนี้ก็เขาเรียกอะไรขนมอะไรไข่หง
ครับ ไอ้ทอดใหม่ๆเลยเนาะครับ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ โรตีสายไหม ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ครับ
อันนี้ขนมอะไรครับ
ของเสน่หาค่ะ
ครับมันน่ากินมากครับผมเพื่อนๆพี่ๆครับ ตอนนี้ยังเข้าไปไม่ถึงข้างในนะครับก็ไม่ถึงข้างในโรงเจครับตอนนี้เราชมด้านนอกไปก่อนครับ รอบนอกก็คึกคักมากเลยนะครับ พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ ที่เพื่อนๆก็เดินทางมาหาซื้ออาหารเจเข้าไปทานกันนะครับ เราก็จะเข้าไปข้างในกันเลยนะครับผม ไปเลยครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ พอเราเข้ามาข้างในใช่ไหมครับ ก็จะได้บรรยากาศในการ ทานอาหารอาหารแจกฟรีนะครับผมนี่ครับผม เป็นโรงทานเลยครับผมค่อนข้าง มาที่นี่เนี่ยได้กินฟรีได้บุญด้วยครับผม ส่วนข้างในก็จะมีที่ทำบุญด้วย ข้างในก็จะมีที่ให้เราทำบุญด้วยครับผมถวายโลงศพนะครับแล้วก็ มีสะเดาะเคราะห์ด้วยครับผมทำบุญ ที่โรงเจครับผมนะครับบรรยากาศการเข้าคิวรับอาหารนะครับ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้ทานฟรีได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ฟรีเลยค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ แจก น้ำฟรีเลยครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นขนมหวานนะครับ นะครับคือคุณทานฟรีหมดครับ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะค่ะ
นี่ครับ
ขายดีค่ะเจ้าเก่าค่ะ
เข้ามาทานฟรีได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เข้ามาแล้วทานฟรีได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะบริการฟรีนะคะ
ขอบคุณ อ๋อครับผมครับผม ใจดีมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ครับบรรยากาศครับ เชิญเชิญเชิญเพื่อนพี่ๆนะฮะเข้ามาทานอาหารฟรีที่โรงเจได้เลยครับบรรยากาศคนเยอะมากครับนี่ครับ บรรยากาศทานอาหารเจนะฮะอาหารฟรีด้วยครับผม ได้ทั้งบุญได้ทั้งอิ่มท้องครับ บรรยากาศครับ ครับผมหลังจากที่เราไป รับน้ำรับขนมหวานโดยสลิมแล้วก็ต่อด้วย ร้านกล้วยทอดมินินะครับเมื่อกี้ผมก็เข้าไปขออนุญาตเจ้าของถ่ายเขาก็ถ่ายให้เลยครับผม เข้าคิวต่อต่อคิวกันนะครับต่อคิวแล้วก็รับอาหารรับกล้วยทอดรับขนมหวานนะครับ แล้วก็จะมานั่งทานนั่งกินฝั่งโน้นครับผมฝั่งโน้นครับ มีอาหารแจกฟรีเยอะมากครับผมนี่ครับบรรยากาศ ที่โรงเจนะฮะ คนเยอะมากครับผมสนุกและอิ่มใจด้วยครับอิ่มบุญด้วยครับ บรรยากาศฮะ บางคนก็ทานที่นี่ บางคนก็เอากลับบ้านไปทานที่บ้านนะครับผมนี่ครับเยอะมากครับผม ทานกันแบบอิ่ม อิ่มทั้งใจอิ่มทั้งบุญครับผมนี่ครับบรรยากาศฮะ บรรยากาศภายในโรงเจชลบุรีครับผม ครับผม หลังจากที่เราทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับผม เพื่อนๆที่ก็อย่าลืมนะครับผมเข้ามาทำบุญด้วยกันครับผมนี่ครับภายในครับผมนะครับ มีหลายอย่างที่ให้เราทำบุญด้วยนะครับแต่ว่าข้อห้ามก็คือ ห้ามใส่ชุด ที่เป็นสีเข้าไปนะครับ รับเฉพาะ ชุดสีขาวที่เข้าไปทำบุญเพื่อให้เกิดความสะอาดครับความสะอาดความสดใสนะครับผม ต้อนรับบุญครับ ในเทศกาลกินเจนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศ เมื่อกี้ผมเกือบโดนเขาไล่ออกมาครับพี่ๆบอกว่าห้ามเข้าเลยครับ ใส่เฉพาะชุดขาวเข้าไปทำบุญได้ครับผม หลังจากที่เราทานอาหารทำบุญเสร็จแล้วนะครับเนาะ ด้านข้างๆโรงโรงเจโรงเจใหญ่ก็จะมีที่ให้เราช็อป มีอาหาร มีของฝากด้วยครับผมนี่ครับ ก็เชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวได้นะครับผม มีร้านน้ำนะครับ ซาลาเปา มีของขายเยอะแยะมากครับผม เพื่อนๆพี่ๆครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆพี่ไปก่อนนะครับผม ก็ ฝากสองเฒ่าไกลบ้านด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้สองเฒ่าไกลบ้านด้วยครับ สวัสดีครับ